ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดือดปุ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 ดเลยนะครับทุกคนก็ สวัสดีครับครัวแฮปปี้โฮมนะครับ วันนี้ตื่นมาสายๆเลยนะครับ ตื่นมาเกือบ 10 โมงนะครับ ก็จะมาทำเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ แต่ขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยเราไม่ได้ไปตำน้ำพริกเองนะครับทุกคน แต่เรามีแนะนำนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปตำเองนะครับ เสียเวลานะครับ นี่ครับ น้ำพริกน้ำเงี้ยวของแม่อัมพรนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นะครับ ของแม่อัมพรนะครับ ที่เชียงใหม่นี่เองนะครับ ตราแม่อัมพรนะครับ อันนี้นี่ใช้ได้ประมาณสัก2 ครั้งนะครับ ทุกคนนี่นะครับ เป็นน้ำพริกน้ำเงี้ยวที่ผมเอามาทำหลายครั้งนะครับ และรู้สึกว่า ถูกจริตกับตัวเองนะครับ ถูกจริตกับตัวเอง นะครับ มันทำให้ รสชาติเนี่ยเราไม่ต้องปรุงเยอะเลยนะทุกคน วันนี้คือเครื่องปรุงผมมีแค่นี้แหละ มีแค่น้ำเงี้ยวกับไอ้คนอก้อนเดียว นะนอกนั้นไม่มีอะไรเลยนะครับ น้ำปลาก็ไม่ใส่เพราะมันพอดีมากนะครับ มันค่อนข้างโอเค แต่ว่าอาจจะเติมนิดเติมหน่อย แล้วก็เติมด้านนอกของถ้วยใครถ้วยมันเนาะ เพราะว่าแต่ละคนชอบ ที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ โอเค แนะนำนะครับ ต่อไปนะครับ มะเขือ นี่นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ พวกนี้มันแล้วแต่ชอบนะทุกคน มันไม่ได้คอนฟิกว่า จะต้องมีเนาะ อันนี้กระดูกนะครับ นี่ ยกมาดูครับ วันนี้จะไปเผื่ออีกบ้านหนึ่งด้วยนะครับ นี่ครับ ดู นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเอา ไปเผื่ออีกบ้านหนึ่งนะครับ ไปเล่น กับตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวฝากช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ ไว้ ตรงนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เป็นไลฟ์สไตล์ของครอบครัวเรานะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ ดอกงิ้วนะครับ ดอกเงี้ยวนะครับ มันเป็น ช็อตเด็ดนะครับ ของในการเวลาเราทำ ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ ในภาคเหนือของเรานะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เราก็มาเปิดแก๊สเลยนะทุกคน เปิดแก๊สแล้วนะครับ แล้วก็ใส่นะครับน้ำพริกน้ำเงี้ยวของเราไปก่อนนะครับอันนี้มันทั้งถุงนะครับเดี๋ยวผมขอ กะปริมาณอีกทีหนึ่งนะครับใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เราก็ผัดเลยนะครับ เราก็ผัดเลยนะครับ นะครับ โอเคครับ แล้วก็ ให้ น้ำพริกน้ำเงี้ยวของเรานะครับเข้าไปทุกอันนี้เลยนะครับ ใส่ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเติมนะครับตรงนี้ด้วยนะครับ ทยอยเติมน้ำไปนะครับ อันนี้ก็ให้ท่วมเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะตุ๋นนะครับให้เขาสุกก่อนนะครับให้เดือดขึ้นมาก่อนนะครับให้ นะครับและที่สำคัญก็คือห้ามไปคนนะครับ เพราะว่าตอนนี้หมูกับไก่มันก็ไม่ได้สุกนะครับเดี๋ยวเราค่อยคนตอนที่มันเดือดเลยนะครับทุกคน ตรงนี้อาจจะ ความแรงของไฟจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ในระหว่างที่น้ำเขาเดือดแล้วนะครับทุกคนน้ำเงี้ยวนะครับดูนะครับสีสันน่ากินมากเลยนะครับมันก็จะมีฟองนะครับจากหมูขึ้นมานะครับ เราก็จะต้องตักเอาฟองออกนะครับฟองอากาศออกนะครับ จากการที่เดือดปุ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 ดแล้วครับทุกคนเราก็จะใส่คนอร์ก้อนเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ทิ้ง นี่ ใส่เข้าไปเลยนะครับก้อนเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใส่ดอกงิ้วนะครับ เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ทางภาคเหนือนะครับน้ำเงี้ยวเชียงรายอะไรพวกนี้ เราก็จะใส่กันนะครับ ผมก็ตามไปด้วยนะครับเห็นเขาใส่ก็ใส่นะครับแต่โดยส่วนตัวก็ไม่ค่อยชอบกินนะ มันก็ใส่เป็นองค์ประกอบเป็น prop เฉยๆนะทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวรอให้เขาเดือดอีกสักตั้งนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ
จะได้รส กลมกล่อมขึ้นมาใส่เลือด
ตอนนี้นะครับทุกคนก็เดือดไปแล้วนะครับ อันนี้นี่ประมาณ20 นาทีแล้วนะพอประมาณนี้นะครับต่อไป เราก็จะใส่พระเอกนะครับ เนาะคือตัวนี้นะครับ มะเขือนะครับปึ๊บใส่เข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ กระจายนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องไปโคนมันมากนะครับ รสชาติเปรี้ยวจะออกจากตัวมะเขือเทศเนี่ยนะครับทุกคน สักประมาณ5 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ โอ้ตอนนี้น่ากินมากเลยนะทุกคนตอนนี้มะเขือเทศก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับทุกคนเริ่มเละแล้วนะครับแต่ว่าเราจะไม่ให้เขาเละอะไรมากมายนะครับ เราจะต่อด้วยสุดท้ายนะครับก็คือพลังเลือดนะครับทุกคนดูนะครับ แล้วก็เอาเลือดไก่นะครับ เข้าไปนะครับ ก่อนนะครับ
ก็สัก5 นาที
นะครับ อันนี้ก็คือแบบกินกันครอบครัวใหญ่เลยนะ เดี๋ยวจะไปให้ตัวเล็กกินด้วยนะครับ แล้วก็เกลี่ยๆเขานิดนึงนะครับ
จลาจล
ครับ ก็เดือดอีกสัก แป๊บหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้ทานแล้วนะครับทุกคน พร้อมกับเครื่องเคียงอร่อยๆนะครับ แป๊บนะครับ เดือดไปก่อน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดือดปุดๆๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับก็ทำทั้งหม้อเนี่ยกินได้ประมาณ4 คนแต่ว่าคนหนึ่งก็2 รอบ 3 รอบนะครับ ก็เป็นการประหยัดนะครับ ก็ยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ